ช่วงนี้มีเกมอะไรเล่นเลยว่ะโชลาวมีอะไรปะแนะนำหน่อยดิ
ผมก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะอยากเล่นเกมโทรศัพท์อะ
ดู
อืมเอาที่ภาพสวยๆนะพี่
เกมโทรศัพท์เหรอ มี
อยากเล่นเกมที่มีเพื่อนเล่นด้วยอะ
เอ้าโอ้โหมาแนวไหนวะเนี่ยมีเพื่อนเล่นด้วย
<chuckles>
ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลยช่วงนี้เบื่ออยากเล่นเกมมือถือสนุกสนุก
เบื่อก้อย
ใช่
มีเพื่อนเล่นมีคนเล่นเยอะ
แก้ว
ใช่
ถั่วต้ม
ๆผมแนะนำเกมนี้เลย EOS RED เกมภาพสวยระดับตำนานผมแนะนำเลยเกมนี้
มันเกมแนวไหนอะเทพจ่า
อืม
มันเป็นเกมแนว
ภาพสวยอยู่นะ
MMORPG เก็บเลเวลทำ quest ตีบอสสนุกนี่ผมแนะนำ
เจโร่กำลังหาแนวนี้อยู่เลยเทพจ่า
รับประกันเลย
มันมีอาชีพอะไรบ้างอะ
อ๋ออาชีพเหรอนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้
ถั่วต้ม
อันนี้เป็นตัวหลักผมเป็นนักเวทเลเวล60ละแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีอาชีพอะไร
อ้าว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่อาชีพเนี่ยมันก็จะมีนักรบอันนี้ก็จะแบบว่าเป็นเหมือนแบบแท้งหน่อยอะไรประมาณนี้เกาะหนา
อ๋อเดินหน้าใส่อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เดินหน้าใส่ ยาวใหญ่ใส่ไม่ยั้งต้องแท้งเลยนี่นักรบ
เฮ้ย อยากวิจัยใส่ไม่ยั้ง
แล้วก็จะมีธนูเทพอันนี้ซอยที สามารถใช้ธนูได้ตามใจชอบโอ้โหยิงจะ damage จากระยะไกล
อืม ไปสายไกลต้องอันนี้เท่านั้นเลย
ใช่ใส่สายไกลต้องอันนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญสวยมากด้วยธนูเห็นไหมเป็นไงโอ้
เออภาพสวยจริงนะจ่า
ภาพนี่วิบวับวิบวับเลยนี่โอ้โห
แต่จริง
หลายซีซีอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs>
และนี่
จ่าอย่าโฟกัสสินั้น
อันนี้ผมเล่นอยู่เป็นนักเวทเป็น mage นี่ผมบอกเลยว่า
อ่าสายเมธ
skill แรงตัวนี้เน้น skill โอ้โห skill ดี buff เพื่อนได้แจ๋วมากๆสามารถใช้เปลวไฟเผาไหม้ศัตรูรักษาแผลของฝ่ายตัวเองได้นี่เป็นคล้ายๆแนวกึ่ง support
อืม support ที่แท้ true
เน้นเป็นเหมือนพลังเวทมนต์ ต่อไปก็จะมีแบบนี่ถ้าใครชอบล้วงชอบโหดชอบแบบจึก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 นี่ นักฆ่า assassin นะ
นี่เลย ผมเลยเนี่ย
สามารถหลบหลีกการต่อสู้
ชอบล้วง
มีพลังการโจมตีที่สูงแต่ตัวเนี้ยบางหน่อยนะแต่แลกมากับ damage มหาศาลแล้วก็ผิวไหวหนึ่งสายน้ำด้วย
อืม
ต่อไปก็เป็น
ถูกใจผมมาก
อัศวินศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เป็นเหมือน
นี่อันนี้ของผมเลย
ใช่อันนี้เป็นโอ้โหอันนี้ดีดี ดีอันนี้ดี
ของผม
อัน
<laughs>
เลยอันนี้ของผมเลย
นี้ดี อันนี้ก็เป็นอาชีพคร่าวๆ
อ่ะแทบจ๋าแล้วระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ระบบเกมเหรอโอ้โหระบบมันมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโมการตีบวกระบบสัตว์เลี้ยงระบบการตีมอนฟาร์มของตีบอสระบบมหากาพย์สู้เมืองโอ้โหเพียบมีระบบเยอะมากแต่ผมแนะนำมีอยู่อย่างหนึ่งดีละที่ถามเกมนี้ผมเข้าเกมมาพอดีผมจะให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกับผมผมจะเปิดแพ็คสัตว์เลี้ยงให้ดู
ใช่ ลุ้นอะไร
เอ้ย
เจ็ดแค่มีสัตว์เลี้ยงด้วย
ด้วย
ใช่ใช่มันจะมี
มีสัตว์เลี้ยงด้วย
ใช่มันจะมีแพ็คสัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะคุณเห็นไหมมันจะมีแบบเป็นสีมันก็จะมีลำดับของมันใช่ป่ะมันก็จะคือตั้งแต่สีแดงนี่มันจะคล้ายๆกับตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยผมอยากได้มากเลยเนี่ยน่าจะมีมังกรด้วยสีแดงสีทองใช่ป่ะ
อ่า
ระดับแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีเทา
อ่ะฮะ อ่า
ระดับมันก็จะประมาณนี้
คือสีแดงนี่สูงสุดใช่ไหมเทพจ่า
ใช่สีแดงนี่แลสุดรู้สึกว่าจะมีแค่2 ตัวด้วยตอนเนี้ย
อือหือ
มีหงส์กับมังกรเขียวโอ้โหดูดิดูบัฟดิ
โอ้เจอ แบบ ใครได้นะโคตรแรง
ป่าดู buff ทุกคนดู buff ดิโอ้โห buff โคตรสุดยอด
โอ้ยบัฟโคตรโหด
ครับ
เลยอะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเปิดแพ็คสัตว์เลี้ยงเอาเท่าไหร่ดีเอากี่แพ็คดี
เอาเท่าที่จ่าจะจัดเลยแล้วกัน
เอาที่ผมจะจัดเลยนะงั้นผมจัดให้
เอาแบบเน้นไง เน้นๆเลย
โอเคเปิดมาก่อน10ฟรี1เปิด11ครั้ง ปั๊บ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 โอ้
อือหือ
โอ้ เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้สีเขียว
เอามาเลย
เดี๋ยวเราก็ได้สี
เทพจ่า
ครับ
ขออีกทีหนึ่ง
ได้อีกที
เอาใหม่เอาใหม่
ได้คนเรามันไม่มีคนดวงกุดไปตลอดชีวิตหรอก
ขอ
เดี๋ยวลองดู ปั๊บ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 
สีทองจะมาแล้ว
หนักกว่าเมื่อกี้อีก
เทพจ่า
เมื่อกี้ได้เขียวสามอัน
ผมรู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเมื่อกี้อีกนะผมขออีกที
โอเคอีกทีนะ
แก้ตัวแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
อีกทีโอเคจัดไปจัดไป ปั๊บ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 
ปาบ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 
โอ้โหดีดีขึ้นดีขึ้น
เอ้ยตอนนี้เขียวมาเยอะอยู่
ดีขึ้นดีขึ้น
ยังไม่มีฟ้าเลยนะ
ดีขึ้นมาตัวหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ยังไม่ต
รอบหน้าต้องดีกว่าเดิม
ดีขึ้นดีขึ้น
้องถึงแดงเลยนะฟ้ายังไม่มาเลยนะ
อีกที
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ผมยังเชื่อมั่นผมยังเชื่อมั่นใน
ความเชื่อมั่นเท่านั้นที่ไว้ใจเธอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวอาจจะต้องอันนี้
เกี่ยวมาแต่ไกล
ไม่ไหว
โอ้ ขอเถอะขอเถอะเอาจริงขอเถอะรอแล้วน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 ะ โอ้โห
<chuckles>
ผมเบื่อหมามากเลยผมเบื่อหมามาก
หมาเต็มบ้านแล้วฮัลโหล
โอ้โหถาม
โอ้โหดีดีขึ้น
ดีขึ้นดี <chuckles>
จริง มา
เมื่อกี้มันมีแสงออกมาเฮ้ยแสงแสง
เอ้ยม่วงม่วงม่วงแสงม่วง ม่วง
แสงม่วง
เอ้ยฟ้าฟ้าเอ้ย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 ฟ้าฟ้าเอาไอ้เทาไอ้เทามาไง
ฟ้าก็ได้ฟ้าก็ได้
ฟ้าก็ได้
เฮ้ย
ฟ้า
เฮ้ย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 ได้ฟ้า
ได้ฟ้าได้ฟ้าอเล็กเซีย
อเล็กเซีย
สีฟ้า
อเล็กเซีย
เอาต่อเอาต่อ
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วพอแล้วรอบนี้ เกลือจัดเลย
เทพจ๋า
ครับ
ถ้าเราได้ตัวซ้ำนี่เราต้องทำไงอ่ะ
ถ้าเราได้ตัวซ้ำเหรอ
มันทำอะไรได้ไหม ใช่
เวลาเราได้ตัวซ้ำเนี่ยเราจะเอาตัวซ้ำอ่ะมาสังเคราะห์ได้เห็นปะอันเนี้ยผมมีหอยอยู่10ตัวมีอะไรพวกเนี้ยที่มันซ้ำกันใช่ไหม
อ่ะฮะ
ผมก็
ใช่
สามารถสังเคราะห์ตัวมันใหม่ได้
อ๋อ แล้วสั่งเคาะเนี่ยมันก็ได้ตัวใหม่ใช่ไหม
นี่ใช่เนี่ยอันนี้ก็คือผมอะสังเคราะห์แล้วมันก็เปิดใหม่ให้อย่างนี้เลย อันนี้คือตัวสังเคราะห์
อ๋อ
โอ้
นะเห็นปะเห็นปะดีปะมันก็ได้
โห
โอเทพจ่า
ของมันก็จะได้ของที่ดีขึ้นถ้าเราสังเคราะห์อ่ะ
ดี
ดีดีกว่าเปิดกล่อง
เนี่ยเห็นปะ
นี่ นี่เราเอา
ใช่ถ้าเราได้ตัวซ้ำเราไม่ต้องกลัวถ้าเราสังเคราะห์เลยได้ของที่ดีขึ้น เห็นปะ
อ๋อมันจะได้
เนี่ย
แจ๋ว
ของดีขึ้นไปด้วย
ใช่ใช่เนี่ยผมก็เอาตัวที่มันได้ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมาเปิดใหม่อีกเนี่ยเห็นไหมได้เขียวได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขียว
ตัวใหม่ตัวใหม่
ซานตาคลอสมา
ใช่ได้ของดีได้ตัวใหม่เนี่ยเอาตัวซ้ำเนี่ยมาเปิดได้เรื่อยๆเลยมันไม่ใช่ว่าเกลือแล้วเกลือเลยนะเกมเนี้ย โคตรดีแบบใจดี
อ๋อ
แจ๋ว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 
มาก ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราเปิดได้เยอะๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องดีนะทุกคนเพราะว่ามันจะสามารถเอาตัวแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันแล้วมันจะได้ buff สูงขึ้นเห็นไหมอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเรามารวมกันให้เห็นป่ะเราจะได้
อ๋อ
buff ตามนี้ถ้ายิ่งตัวแดงตัวทองตัว legend ตัวม่วงอะไรออกอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมมันก็จะบวก stat ให้เราแบบเยอะมากๆทุกคนแล้วเวลาถ้าเราอยากให้มีสัตว์เลี้ยงมาเดินใช่ไหม เราก็สามารถ
อ่าฮะ
เอาสัตว์เลี้ยงมาได้โดยใช้ใบสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้ปั๊บ แล้วเราก็จะดู นี่เห็นไหม ผม summon สัตว์เลี้ยงขึ้นมาได้แล้วมันก็จะเพิ่มพลังลบให้ผมด้วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันก็จะมีระบบตีบวกด้วยนี่ผมจะตีบวกให้ดู
เอาว่ะ
แล้วมันจะตีบวกยากไหมพี่จ๋าปกติเกมพวกนี้ตีบวกยากมาก
ตีบวก ใช่ปกติตีบวกยากแต่เกมนี้ผมบอกเลยตีบวกง่ายมากๆอัตราการสำเร็จสูงมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตีบวก8เนี่ยง่ายๆเลยหลอมๆอันเนี้ยตอนนี้ผมเสื้อผมบวก3กางเกงกับคาถาผมบวก3ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบวก8ให้ดูเลย นี่ อัตราการแตกอะน้อยมากนี่ผมจะให้ดูอันนี้คือผมจะบวกไปถึงบวก6เลยนะผมจะตีบวกปั๊บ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  นี่เป็นไงบวก6แล้ว
โอ้โห6เลย
ใช่บวก 6เลย
ๆโอ้
จริง
เดี๋ยวผมจะตีบวก7
กดปุ๊บหกปั๊บ
ปั๊บ
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
อย่างเท่
เป็นไง
ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โห
โอ้โหมีเอฟเฟกต์
เลย
โอ้โห
ด้วยติดเลยนี่เดี๋ยวผมบวก8ให้ดู
ทีเดียว
ผมจะบวก8ให้ดู ปั๊บ
เฮ้ย
เป็นไงติด
เฮ้ย
หล่อมจริง
เห็นป่ะ
จริงนะ
มันหล่อม
ง่าย
ของจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอได้จ่า
ง่ายมากใช่ easy เลยนี่เดี๋ยวผมจะบวกอาวุธให้ดูด้วยแต่ว่าผมน่าเสียดายว่าใบตีบวกอาวุธอ่ะผมมีแค่บวก6นี่มันก็คือเสร็จเลยเห็นไหมนี่
โอ้โห
โอ้โ
เฟี้ยวป่ะ
กดปุ๊บหกปั๊บ
ห
ถ้ามันมีอีกอ่ะผมก็จะสามารถตีบวกได้อีก ประมาณนี้ผมจะตีบวกรองเท้าด้วยอันนี้เป็นท่อนล่าง บวก6ไปเลยแล้วดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบวก7เนี่ยติดไหม บวก7ติด จงติด จงติดจงติดมาไปนะ
โอ้โ
โอ้โห
โอ้โห
หง่ายจริงพี่จ๋าจริงง่าย
มันหล่อมจริงๆนะ
ง่ายจริงเฮ้ย
โอ้โหหล่อม
ได้จ่า
หลอมเลยหลอมมากโอ้โหอย่าง
ติดง่ายมาก
แถวติดง่ายมาก
ติดง่ายมาก
ใช่ระบบสัตว์เลี้ยงก็สามารถตีบวกได้เหมือนกันบวกง่ายเหมือนกันแต่ว่าเวลาตีบวก
เลยต้องค้าขายยายง่ายที่บวก
8 บวก 9อะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่แบบสำเร็จหรือไม่สำเร็จด้วยนะ
อ๋อแล้วส่วนระบบ gameplay เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ
ระบบ gameplay ใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่าเราให้เราเดิน quest หลัก quest รอง quest ภารกิจต่างๆแล้วก็มันจะมีระบบบอสด้วยเดี๋ยวผมจะลงดันบอสให้ดูอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะไปจุดซ่อนตัวของแองโกลัส ผมจะเข้าไปหวดให้ดูเลยนี่เดี๋ยวเราไปหวด dungeon บอสกันลุย นี่ เนี่ยถ้าใครสนใจสามารถใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปบรรทัดที่1เลยนะสามารถไปกดลงทะเบียนได้แล้วใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็สามารถเลือกเล่นได้ตามใจเลยแต่ผมแนะนำให้เล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ Frigg นะ FRIGG นี่สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมได้เลยผมสามารถ กินอันเนี้ยเพื่อ buff ได้นะ นี่ผมก็จะ buff พลังลบใช่กินยา
เอากินเนื้อบัฟได้ด้วยเหรอเทพจ่า
buff ได้
โอ้โห
ระหว่างอยู่ในดันในอะไรเงี้ยผมก็สามารถ buff ตัวเองได้นี่ผมก็จะบวก buff อันนี้ได้แล้วเราก็ดูว่าของต่างๆเนี่ยมัน buff อะไรเราได้ ตอนนี้พลังลบผมมา 9,700 ละ มันเกือบหมื่นแล้วเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าผมตีบวกอุปกรณ์อะไร โหดๆเนี่ยผมก็จะโอ้ลงดันได้สบายเลย นี่มาแล้วตัวบอส มาแล้วตัวบอสแองโกลัส
แองโกลัส
ผมจะใช้ skill นี่เป็นไง
เฮ้ย
โอ้โห
ผมสามารถใช้ skill buff ตัวเองได้
โอ้โหเป็นหมื่นเลยว่ะ
พลังเป็นหมื่น
ใช่พลังเป็นหมื่นคราวนี้แหละผมบอกเลย
นี่คือข้อดีของสายเวทใช่ไหม
ใช่ข้อดีของสายเวทแต่จริงๆแล้วอะถ้าเรามีเพื่อนในการ
อ๋อ
buff ให้อีกเนี่ยมันจะแบบโหดกว่านี้เพราะเราสามารถ buff ทั้งปาร์ตี้ได้
ผม buff ทั้งปาร์ตี้ยิ่ง buff ยิ่ง up ใช่ไหมพลังลบ
ใช่ยิ่ง buff ยิ่ง up เพราะตัวเรา
แต่ตอนเนี้ยครึ่งหลอดแล้วนะ เทพจ่าไหวไหมเนี่ย
ไหวใช่ไหมเฮ้ยมันกินยาด้วยอ่ะมันกินยาด้วยอ่ะดูดิ
ไม่ไหวว่ะ ฮะ ไอ้ยมัน buff ตัวเองเว้ย
เฮ้ยมันบัฟตัวเองมันบัฟตัวเอง
ตัวเองมันรับตัวเอง มันโอ้มันเรียกลูกกระจอก
เฮ้ยมันเรียกพวก
อุ้ย
มาด้วย มันเรียกลูกกระจอกมาด้วย
เฮ้ยแต่มันตีเทพจ่า
โดนลุมว่ะ
ยังได้อยู่ยัง
เต็มหมด
ทำกิจกรรมว่ะ
ได้อยู่ จังหวะนี้ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ย
โอ้ยฮิว
ใส่เลย
เฮ้ยฮิวตัวเองขี้โกงว่ะ
เกือบเต็มหลอด
โอ้
เฮ้ย
หิวอีกเนี่ย
อีโกง
เต็มหลอด
นะ
โอ้ฮิวอีก
เลยอ่ะ
นะหิวอีก
<chuckles>
โอ้โหโหดมาก
ไม่ไหวก็ไม่รู้ว่าไงแล้วว่ะ
โอ้แนะนำเลยสายเนี้ยมันจริงสามารถ buff ตัวเองได้ มันตรงนี้แหละ
เป็นสายที่ โกงแทบทุกเกมนะไอ้สายนี้นะ
ใช่แล้วมัน
พู ดถึงว่า
โอ้โหเรียบร้อยเป็นไงบอสล้ม บอสล้มเป็นไง
โอ้ง่ายเกิน
เรียบร้อย สบายเสร็จจบที่เหลือก็ลูกกระจอกออกมาแล้วนี่พอผมได้รางวัลแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมได้รางวัลแล้วเนี่ยผมก็สามารถไปเปิดกล่องได้นี่เขาให้กล่องมาผมก็ใช้ไปนี่อันนี้ผมก็จะเดิน quest ให้ดูมันก็จะสามารถเดิน quest อัตโนมัติให้เรานะมันก็จะสามารถไปเดินอัตโนมัติให้เราว่าเราจะต้องทำ quest อะไรบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ตีเห็นไหมแล้วก็ตีไอ้เข้ให้เรา ผมต้องตีกี่ตัวกี่ตัวก็ว่าไป
พูดถึงว่าไปแทบจากกราฟิกเขาก็สวยดีนะ
ใช่มันเป็นเกมแบบกราฟิกแนวสมจริงนะเนี่ยดูดิจระเข้แนวอะไรเงี้ยแบบสวยภาพสวยมากผมลองตีไอ้บอสนอกอยู่ คูลอน
คูลอนคูลอน
นี่ผมต่อให้ไอ้จระเข้ตัวข้างหลังตอดตูดผมอยู่นะ
<chuckles>
เรื่องหาเรื่องไปทั่วแล้วไง
หาเรื่องไปด้วย
มันก็คงจะคิดแหละสนใจกูหน่อย
ผมต่อยให้ตีนะก็หิวไปนะหิวก็เรียบร้อย
โอ้โหเต็มหลอด
เต็มหลอดเจ็บเหรอโอ้เจ็บอ่ะหิวขึ้นมาหน่อย
โคตรโกงอ่ะดูดิ
โคตรโกงอ่ะ
แน่จริงเทพจ่าอย่าบัฟดิ
อ่ะไหนลองดูซิผมไม่ buff อันนี้ผมตีสดงด skill นะ เนี่ยแล้วก็ระบบอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้เราก็สามารถกดจากในตรงนี้ได้เลย ง่ายๆ easy
เกมเล่นง่ายมาก
เกมเล่นง่ายมาก
อืม
แล้วก็ภาพสวยสมจริง
UI เขาก็ไม่ลกตาดีนะ
ใช่ UI ไม่รกตาด้วยสามารถกดซ่อนได้นะ เนี่ยผมสามารถกดซ่อน
เฮ้ย
UI ต่างๆได้มันก็จะเหลือหน้าจอโล่งๆแบบนี้เห็นไหมโอ้โหปกติเกมมือถืออะไรเงี้ย
เจ๋งเจ๋ง
user interface หรือแบบ UI ต่างๆมันจะรกแต่อันเนี้ยมัน ไม่รกไง
ใช่ครับพอตีทีดีเต็มหน้าจอเลยอะไรดูไม่รู้เรื่องเลย
เราสามารถ ใช่ตีทีเต็มหน้าจอเลย แต่เกมเนี้ยคนเขาเล่นกันเยอะแต่ผมแนะนำนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำให้เราแกร่งขึ้นอันเนี้ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยของดีๆต้องมีผมว่าอยากได้มังกรมากเลยเวลาถ้ามันเดินตามนะลองคิดดูมังกรเดินตามอ่ะโคตรจะเท่
เท่มาก
สัตว์สัตว์ตำนานนี่สีแดงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะมังกรกับอะไรนะเทพจ่า
มันจะมีมังกรกับหงส์
หงส์
หงส์ล่าสุดชนะนะพูดถึงนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนละหกหรือเปล่าครับ
น่าจะคนละหงนะ
ไม่เกี่ยว
นี่ทุกคนระบบเกมก็จะประมาณนี้เป็นไงน่าสนใจไหมน่าสนใจไหมถ้าเรามากันเป็นปาร์ตี้นะบอกเลยสนุก
โอ้โหน่าเล่นนะภาพสวยด้วย
ใจน่าสน
น่าสนใจ
โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับอยากจะโหลดเกมนี้หรือเล่นเกมนี้นะครับสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปเลยครับและช่วงก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายให้คุณผู้ชมได้ทำกันเลยนะฮะก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเพื่อที่จะได้เล่นเกมนี้ก่อนใครเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม EOS RED สำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อก8และทีมงานขอกราบลาไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายเป็นไงเล่นไหมสรุปเล่นไหม
บ๊ายบาย
สนใจไหม
เล่น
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 ดีโหลดไปโหลด
เล่นโอเค
เนี่ยโหลดเลย
มันต้องจัด
โหลด
ไป
แล้ว
ไป
จัดไปจัดเลยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวโหลดเสร็จปุ๊บจะบวกเลย
ได้เลยเดี๋ยวผมตีไอ้เข้รอนี่ไงนี่เดี๋ยวดูนี่ไง2
เออ
3 2ที3ที4ที5ทีหงายท้อง ลวงหลัง MMORPG ที่อันตรายที่สุด
The deadliest MMORPG, EOS RED.